สวัสดีครับนาเซซิตโลกาสาวันนี้จะมาอ่านข้อต่อครับผมเน็คจอยข้อต่อคอเอน็คเฟคชั่นกลมคอเน็เอเชั่นงยคอเน็คลายเล็บไลท์ลาเซอร์หลอนเฟชั่นเอียงคอ ในลีเทชั <Light ation. S 2> mm ่นหมุนคอชเดอร์จอยข้อ hmm. ต right. er mm ่ออะไรช o เดอร์เฟกชั่นยกไหล่ไปด้านหน้าช h เดอร์เอ็กเทชั่นเหยียดไหล่ไปข้างหลังช h เดอร์อั b d u c t i o n กางแขนช o เดอร เอฟดัคชั่นหกแขน s h o u l d ์อินเทอร์นอ o โ a เทชัหมุนหัวไหลเข้าด้านใน Shoulder อ็กเทอร์นอ t โ t เทชหมุนไหล่ไปบนอกเฮียโบจอยข้อศอกเฮียโบเฟงชั่นศอบ เหี้ยบอเอ็กเทคชันเยสอ่าฟอร,รัมจอยปลายแขนฟอรัร่มโพลเลชันความมือฟอรัรมซูปเปอร์เนชั่นหงายมือวิกจอยข้อมือวิกแทคชันกระดกข้อมือขึ้น with อ็กเทนชั n กระดกข้อมือลง with media เลตเทอรอนเพชักระดกข้อมือไปด้านใน with ิด t ลตเทอรอนเลเทอรอนเชักระดกข้อมือไปด้านนอก ฟิงเกอร์จอยข้อนิ้ว f i n ฟิงเกอร์เทคช่งอฟิงเกอร์เอกเทคชเหยียดฟอร์ m j o จอยปลายแขนฟอร์ m PROTECTION ความมือฟอร์ลัมซูเปอร์เนชั่ายมือ วิกจอยข้อมือวิกเท็กชั่นกระดกข้อมือขึ้นฮิปจอยข้อต่อสะโพกฮิปเฟกชั่นงอสะโพกไปด้านหน้าฮิปเอ็กเทนชั่นงอสะโพกไปด้านหลังฮิปอัปดักชั่น กางสะโพก hip abduction หกสะโพก hip i n t e n rotation หกสะโพกข้อาใน hip external rotation หกสะโพกออกด้านนอกมีจอยข้อต่อเข่า k ี e e flexion งอเข้ามีเอ็กเทชั่นเหยียดเข้าแองเกิลจอยข้อเท้าดอชี่เฟกชั่นกระดกข้อเท้าขึ้นเพนท่าเ็กชั่น กระดกข้อเท้าลงฟุตจอยเท้าอินเวอร์ชันกระดกข้อเท้าไปได้านในอีเวอร์ชันกระดกข้อท้าไปได้านนอกขอบคุณครับ